วันนี้พบกับอาจารย์นัน master coach เอ็น แอล พี นะคะ ในศาสตร์ลายมือค่ะ ตรงในรูปมือนี้เป็นรูปไข่ รูปทรงกรวย มือเรียว ฝ่ามืออวบอุ่มกว้าง ค่อยๆเลียวไปถึงนิ้วข้างบน จะมองดูเหมือนรูปกรวย ฝ่ามือใหญ่หนา เป็นคนที่แข็งแรง มีพลัง มีความคิดจินตนาการดี มีความสามารถ มักจะประสบความสำเร็จในทางการงาน และมีฐานะดี มาดูรูปนิ้วมือนะคะ บุคคลท่านนี้ นิ้ว นิ้วชี้นะคะ นิ้วชี้ยาว ยาวกว่านิ้วนาง เป็นคนที่ให้ผลดีทางการปกครอง แล้วก็เป็นคนที่ออกคำสั่งได้ดี บริวารดี ปกครองราบรื่น นิ้วหัวแม่มือเป็นนิ้วที่ลักษณะใหญ่ สามารถเป็นนิ้วที่ควบคุมพลังนิ้วที่เหลือทั้งหมด เป็นคนที่เข้มแข็งใจบุญ แล้วก็เป็นคนที่มีเกาะตรงที่นิ้วหัวแม่มือก็สามารถเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ ส่วนนิ้วกลางได้สัดส่วนเป็นคนที่มีฐานะหลักฐานดี การงานดี นิ้วนางอวบอูมเป็นคนที่มีชื่อเสียงเครดิตดี ศิลปะ แล้วก็มีความรักดี มีอำนาจ ส่วนนิ้วก้อยสั้น ให้ไว้เล็บยาวถึงข้อมือนิ้วนางก็จะมีกินมีใช้ตลอด เส้นชีวิตลงมา แล้วก็มีเส้นสมองห่างกันนะคะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่ค่อนข้างจะดื้อรั้น และมีเส้นสี่เหลี่ยม ตรงเนินพระพฤหัสก็แสดงว่ามีฐานะ มีบ้านเป็นของตัวเอง มีที่ดิน แล้วก็เส้นใจแยก มาเนินพฤหัสแยกเป็นตรี เอ่อ แยกเป็นปากซ่อม ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี แถมมีเส้นวาสนานะคะ ขึ้นมาชัด ขึ้นมาตรงนี้ ก็เป็นคนที่มีวาสนา เป็นคนที่สามารถมีการมีงานทำการทำงานได้เจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็มีเส้นเนินจันทร์ขึ้นมาเป็นเส้นการเงิน แล้วก็ขึ้นมาที่เส้นอาทิตย์ ก็เป็นคนที่ได้รับความช่วยเหลือจากต่างประเทศ หรืออาจจะเป็นการทำงานในต่างแดนต่างถิ่นในต่างประเทศได้ แล้วก็มีเส้นการเงินขึ้นมาหลายเส้น แสดงว่ามีเงิน เอ่อ เงินทองเข้ามาได้หลายทางนะคะ ตรงเนินศุกร์มีเส้นตรงขึ้นมา ก็แสดงว่า มีบุตรและพึ่งบุตรได้ และมีเส้นตรงนี้มาจากเนินอังคาร ก็เป็นเส้นที่ที่จะชนะหรือการประมูลธุรกิจ ก็สามารถที่จะมีโอกาสที่ประมูลได้ เส้นพุทธสามารถเจรจาธุรกิจได้ดีนะคะ นับว่าบุคคลท่านนี้ลายมือท่านนี้ประสบผลสำเร็จ และก็บั้นปลายชีวิตสามารถที่จะมั่งมีมั่งคั่งได้ เป็นเศรษฐีได้ มีเส้นมันนี่ลาย ก็แสดงว่ามีเงินทองไหลมาเทมา และมีเส้นเดินทางนะคะ เดินทาง เดินทางไปต่างถิ่นต่างที่ อันนี้ก็เป็นเส้น เส้นวาสนา ผ่านมา มายังเส้นเสา ก็แสดงว่าเป็นคนที่ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากเพศตรงกันข้ามในการด้านการทำธุรกิจ ด้านการงาน ด้านการเงิน กลางฝ่ามือมีกากบาท ก็เป็นบุคคลที่มีซิกเซนส์ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ มีพระเกศคุ้มครอง ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ เมื่อรับพยันตรายก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเหลือคุ้มครอง นับว่าบุคคลท่านนี้ประสบผลสำเร็จและมีฐานะดี ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้อาจารย์นันท์ มาสเตอร์โค้ช เอ็น แอล พี สวัสดี